สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับนกวรรณรัตน์ค่ะ เราพบกันทุกวันที่ยังมีลมหายใจนะคะ วันนี้เรายังมีลมหายใจเราได้มาพบกันนะคะ วันนี้นกแวะเข้ามาในวัดแห่งหนึ่งนะคะ ที่ที่ใกล้ๆกับนกมาพักอยู่แถวๆนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลย แล้วก็มีโอกาสทำคลิปนิดนึง อยากจะบอกทุกคนทุกท่านว่าทุกท่านว่าชีวิตณวันนี้หลายคนหลายท่านอาจจะมีความสุข มีความทุกข์ มีกำลังใจหรือหมดกำลังใจ แต่หากจิตใจเราเข้าสู่ธรรมะเนี่ยเราเข้าเข้าใกล้พระพุทธศาสนาเนี่ยทำให้จิตใจเราและชีวิตเราร่มเย็นได้นะคะ อย่างณวันนี้พอดีนกมารอมารอเจ้านาย จะมาขึ้นรถแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในวัดบรรยากาศดีมากเลย ขอให้กระแสแห่งบุญกระแสแห่งธรรมของพระพุทธองค์ แผ่บุญไปถึงทุกคนทุกท่านทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุนะคะ รับบุญด้วยกันนะคะ บุญมีจริง สวรรค์มีจริง แผ่นดินไทยเราศักดิ์สิทธิ์รับบุญด้วยกันนะคะ สาธุสาธุสาธุอย่าลืมนะคะ อย่าลืมบุญอย่าทิ้งธรรมะ อย่าลืมพระพุทธองค์นะคะ รับบุญด้วยกันนะคะนกขอแผ่บุญที่ทำในวันนี้และทุกๆวัน แผ่บุญไปทั้งไปทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุทุกภพทุกภูมิ ทุกรูป ทุกนามนะคะ สาธุสวัสดีค่ะนกวรรณรัตน์ค่ะบ๊ายบาย